เอาละครับถึงเวลาของ Splatoon ภาคที่สามตัวเต็มกันแล้วนะฮะมีการให้ Import Save จากภาคสองไปด้วยนะครับทำไมผมเลเวลสี่ หนึ่งชั่วโมง <laughs> ผมเล่นเยอะกว่านั้นนะ ผมเล่นน่าจะเกิน สามสิบ สี่สิบ แล้วมั้ง ทำไมนับแค่หนึ่งชั่วโมง Import Save เราจะได้อะไร ได้ Gold Sheldon License นะครับเป็นบัตร เราเริ่มสามารถเริ่ม Anarchy Battle คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นโหมดใหม่เหรอ โอเค จริงๆว่าจะมาเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะฮะ เอาละฮะมาถึงใจกลางเมืองแล้วนะครับ ตอน demo ก็นั่งรถไฟมาตรงนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันใหม่ save จาก demo ไม่มาแต่ save จากภาคสองมานะครับไม่รู้ว่า โหมดใหม่คืออะไร Splatoon สาม เย่ เจอกับสองดีเจก่อน เฟรกับใครนะอีกคนหนึ่ง อ่าฮะชิเวอร์ เฟรหรือฟลาย สเปรดวิวนะครับตรงนี้ มีจุดหลายๆจุดให้เราไปสำรวจนะครับ ข้างบนตรงนี้คือล็อบบี้ สำหรับการต่อสู้ แล้วมีอะไรอีก ซ้ายมือมีคุณลุง ออกมาจากท่อระบายน้ำทิ้ง เขาไปสำรวจแล้วกัน น่าจะเป็นหมดเนื้อเรื่อง แต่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  หมึกเหรอ หมึกกำลังมา อีกแล้วเหรอคือเนื้อเรื่องเนี่ยคือเขาเอาไว้ฝึก gameplay ในการเล่นนะฮะ ภาคสองผมยังเล่นไม่จบเลย คือหลังๆมันเริ่มยากขึ้นด้วยนะ ต้องหลบนู่นหลบนี่ เอาไว้ฝึกเล่นแบบ พี วี พี ได้ ฝึกบังคับนะฮะโอเค มา ไปที่ออกออกเตเลียนเบสอุ้ยอุ้ยโอ้ห้ามโดนเหรอ อ๋อนี่ห้ามโดน มาด้านนี้ได้ อ่ะยิงก่อน ไปฮะด่านแรก ลุยกันเลยด่านที่หนึ่ง ปืนมีอันเดียวนะครับ ยิงลูกโป่งไป ด่านหนึ่งไม่ยากไม่ยาก ไม่น่าจะยาก แต่น่าจะมีบอส ประจำแต่ละโซน ขึ้นไปข้างบน อือฮึ คุณตาก็พูดไม่หยุดเลยนะ เอออันนี้มันยิงยังไงให้มันแบบไต่ขึ้นไปด้วยยิงไปด้วย ผมยังทำไม่ได้ เสียจังหวะตกลงมา อืมตรงนี้ ไปเก็บ ลูกโป่งมา ด้านนี้ ลูกโป่ง เก็บของไว้แล้วกันฮะ จังหวะเพลงโจ๊ะมาก เออ <laughs> เพลงคนละ feel ภาคที่สองเลย จังหวะมันโจ๊ะๆดิ ตึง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 อ่ะมาแล้ว อือไปต่อ รอสะพานมา โอเคครับ Zapfish หมดแล้วอันแรกไม่ยาก นี่ดูหน้าซะก่อน หน้าเข้มมาก กด R โอเค อ๋อ ชาร์จอาวุธอย่างนี้ได้ แล้วกด R เพื่อโยนไป แต่ใช้ไข่แซลมอนฮะ เพื่อพังโซน ปลดล็อกโซนมา ใช้ไข่แซลมอนที่เราเก็บมา ทำลายพวกนี้ได้ อือ เจ้าปลาที่ตามเราก็คือเป็นตัวที่แบบทำลายให้ อ่าโยนไปตรงนี้ร้อยหนึ่ง อืมถ้างั้นก็ต้องเก็บแซลมอนให้เยอะๆครับ นี่อะไร อ๋อเป็นของตกแต่ง Zapfish ไปเลย ด่านที่สอง โอเคครับมี เป็นลานกว้าง ข้างบนมีเครื่องเล่นอยู่ อันนี้เก็บได้ กระโดดข้ามไป อือฮึเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมดด้านนี้ก่อน อือฮึ แล้วก็ข้ามอันนี้ไป วู้ ไปด้านโน้นโอเค โอเค ตรงไหนต่อด้านนี้ ทางเดิมไม่ใช่เหรอ ทางเดิมอ๋อไปข้างบน โอเคครับ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ เอ๊ ไปยังไงเจ้าหมึก เก็บก่อนเก็บก่อน ไป เรียบร้อย ตามทางไปหมดเลยฮะ ไม่สลายก็ไปต่อไม่ได้ อันนี้ตรงนี้ข้างล่าง ไป สองร้อย เฮ้ย ไม่โดนเหรอ นี่ไง เออ ทำไมไม่ชนเมื่อกี้ อ่าไปด่านต่อไปฮะ อันนี้อะไรที่ดีดตัวข้างบน ขอเปิดประตู เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่ง ที่เก็บของเพียบเลย ด้านนี้ก่อน เฮ้ยนาย อะไร ด้านนี้เอามีอีกตัวหนึ่ง อือฮึ ข้างในหากุญแจก่อนครับ กุญแจกุญแจ อ๋อรู้แล้วใช้อันนี้ ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้อันติไม่ได้ มันยิงไม่ถึงอ่ะ อ่ะฮะ small fry คือตัวนี้ อ๋อ เติมให้ได้โถเอ้ยปาไม่โดนตอนแรก โอเค ขอบใจนายมาก อ่ะ แล้วขึ้นมาตรงนี้ โอเคครับ ไปข้างบน อืม เชื่อมไปตรงนู้น กุญแจ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เปิดเลย เปิดเลย เฮ้ เรียบร้อย หมดแล้ว ด่านที่สาม โอเค โอ้โห เยอะมาก อ่ะ ด่านต่อไปฮะ ด่านที่สี่ อะไรครับ ไปด้านนู้นทางไหน ข้างล่างลงได้ สวัสดีพวกนาย อันติไป อืม อืม ขึ้นไปข้างบน โอ้ โอเคฮะ มาด้านนี้ ไปได้ใช่ไหม เอา checkpoint อืม เก็บของ ของเก็บของเก็บของ แอบเหรอ หมดแล้ว เก็บของก่อน มีอีกไหม ไม่น่าจะมี หมดแล้วฮะ โอ้ด่านนี้เร็วมาก ด่านที่สี่ เรียบร้อย โอ้ใช้เยอะมาก พันหนึ่งเลยฮะ อ่าฮะ อุตส่าห์เก็บมา โอเค คือเหมือนบังคับว่าต้องเก็บของเยอะๆ ตามด่านนะฮะ ข้ามเยอะไม่ได้ ไม่งั้นไม่ผ่าน มีอะไรกำลังมาครับ เป็นยาน บอสตัวแรกแน่เลย ลงมาจอดตรงนี้ หุ่นยนต์ โอ้ อือหือ นายคือใคร ก็ <laughs> ในที่สุดก็เจอ นั่นมันดีเจออกตาวิโอ ได้เลยครับ คุณลุง เดี๋ยวสู้เอง ดีเจหมึก โอ้โห เพลงมันด้วย อ่ะ มาสิ Octobot King ได้เลย เฮ้ย เพลงก็เข้าอยู่ มามามา สู้ยังไง ดูจังหวะก่อน ยิงหมัดหมึกมา อ่ะฮะ ยิงลงมาที่พื้น แต่ทำอะไรเราไม่ได้ อันนี้น่าจะเฟสแรก โหเท่มาก เท่มาก ดีเจ อืม ดีเจออกตาวิโอ ส่งมา ส่งมาส่งมาส่งมา อืม โดนไปซะ เฮ้ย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 อันตีไปหน่อย อืม ลงมาจากหุ่นทำไม อะไรอะไรแพ้แล้วเหรอ จังหวะของฉันมันแย่มาก โอ้ดูดหมึกไป อืม โอ้ทาใหม่อีก หมึกมันแพงนะเนี่ยรู้ไหม อืม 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 อ๋อมันดูดหมึก ส่งตัวเล็กไป อืม โอเค <laughs> โอเคโอเคโอเค ยิงไปสองรอบแล้ว น่าจะมีสามเฟส อืมทำให้ฉันโกรธแล้วนะ โอ้โหมาเลยเอาจริงสักทีสิกระโดดไปกระโดดมาอยู่นั่นแหละมาเลย checkpoint ดูมือให้ดีดูมือให้ดีอือ โอ้ย มีอย่างนี้ด้วยต้องกระโดดหลบ shockwave โอเคครับ มาสิมาสิ อืม shockwave หลบ easy easy แต่สู้นานมาก สู้นานมาก อ่ะตัวเล็กไป เออ shockwave ไหมไม่มี shockwave ไหม shockwave มา อืม เรียบร้อย ulti ไปแล้วกัน หมั่นไส้ อืม พังหรือยัง เรียบร้อย ทุกครั้งเลยนะ เฮ้ยมันน่าเศร้ามาก ระเบิดซะ กลับบ้านไปเลย ยอมแพ้ซะ คุณดีเจ มันไม่แฟร์เลยพวกนายเก่งเกินไป ช่วยไม่ได้โชว์นายไม่ได้เรื่องนี่ มันง่ายมากเลยนะ หุบปากซะ เบลอ <laughs> มีเบลอด้วย เบลอ เอออะไรอีกเนี่ย โอ้โอ้โหอันนี้เฮ้ยมันดูดไป โอ้ เอเจนสามช่วยด้วยโอ้คุณลุงเดี๋ยว อ้าวเกิดอะไรขึ้น ฮ่ามาแล้วนี่ไง เอ้า ทำไมเหมือนเป็นตัวร้ายเลย หัวเราะด้วย นี่แค่ intro เหรอ โอ้ my god อย่างนาน โอเคมาอยู่ที่เมืองไหนก็ไม่รู้ เหมือนถูกวาร์ปมา เหมือนถูกวาร์ปมาฮะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ